ด้านเต้ยนคร จุกขึ้นมาแล้วตีติดไปครับผมโอ้โห ลูกนี้เต็มซอกคอเลยฮะตชนขึ้นโอ้โหมันนะครับผมนะในรอบชิงชนะเลิศเล่นเกมสิบเอ็ดครับ สี่สองเหรอโอเค ได้สามแต้มนะครับผมนะ <coughs> เอาครับเรามาดูครับลูกนี้จบผมครับ ตึบโอ้โหใบนี้ขึ้นคุมสองได้ดีครับผมทางด้านทีมของตชดฮะ เอาครับเรามาดูครับทีมของมุกดาหาร ลูกนี้เข้าวงมา ตีโดนรับหนึ่งครับแต่ต้องติดด้วยครับทางด้านเต้ยนคร จุกขึ้นมาแล้วตีติดไปครับผมโอ้โห ลูกนี้เต็มซอกคอเลยฮะ กาสดีวิตั้งเกือบสองร้อยคนด้วยครับ เข้ามาแล้วก็ดูกันต่อไปครับ ใครทนไม่ไหวก็หลับไปก่อนครับแล้วค่อยมาดูวันพรุ่งนี้โอ้โห ลูกนี้ตีโคตรดีนะฮะ เดี๋ยวติดไปครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ ตีติดกันคนละทีครับผมนะ ทั้งสองทีมนี้นี่ไม่มีใครยอมใครเลย เต้ยนครเข้าวงมาครับ ลูกนี้ จกขึ้นมาแล้วตีติดคืนครับผมโอ้โห ลูกตีนี่เป็นลูกขึ้นกันทั้งคู่เลยนะฮะ โอ้โห บางทีลูกขึ้นนี่ยังไกลกว่าลูกตีของพวกเขานะครับ จกขึ้นมาตีโดนโอ้โหแต่ลูกนี้โดนเช็ดหัวไหมครับเอาแล้วครับ ทางนั้นตชดนี่ตอนนี้เสียเปรียบเรื่องลูกในมือแล้วครับผม ตึบลูกนี้พี่เก๋สตาร์บัคขึ้นมาคุมโซนด้านล่างครับ เอาครับเรามาดูครับหลุมลูกนี้ เตยนคร ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ เข้าวงมา จุกขึ้นมาโอ้โห ไม่มีพลาดเหมือนกันครับ ลูกอยู่ตรงไหนก็ไปใส่คาได้หมดครับผมนะ เอาครับตอนนี้สองแต้มในสนามก็เป็นของทางด้านทีมของมุกดาหาร เข้าวงมา จบครับ ตึบ ลูกนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีครับผม ครับเรามาดูครับลูกนี้ มุกดาหาร จุกขึ้นมาแล้วตีโดนแล้วติดด้วยครับโอ้โห สามแต้มในสนามครับอย่างนี้ ตึบ ตีเอาได้แค่อ๋อได้แค่หนึ่งนะครับเมื่อกี้ นี่ตีรับสองแต้มได้หนึ่งแต้มครับ ทางท่านตชดแล้วลูกนี้ โอ้โหสี่แต้มเลยเหรอฮะ โอ้โหมองไม่ทันเลยฮะ เอาครับมุกดาหารกดอีกสี่แต้มสกอร์เลื่อนเป็นหก ต่อสี่